ก็ขอกล่าวทักทายสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้ มาพบกับโกอีฟ <coughs> ในวันที่ สิบสี่ สิบห้า นะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า แล้ว พรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน หวยออก <laughs> อ่ะเราลองมาคุย กันอีกรอบหนึ่งนะฮะอีกรอบหนึ่งกับก่อนที่หวยจะออกก่อนวันหวยออก แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปคุยเรื่องของ อาตารางกำลังวันของวันพรุ่งนี้คือวันพฤหัสนะครับ ก็ฝากขอฝากโกอีฟขอฝากนะครับพี่ๆน้องๆเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้กำลังใจโกอีฟด้วยนะครับผม และเพื่อท่านจะได้ไม่พลาด คลิปของโกอีฟในคลิปต่อๆไปนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับนะนะกดกระดิ่งไว้ ครับครับก็ขอฝาก อ่ะเราไปกันเลยนะครับผม จะได้ไม่เสียเวลานะครับผมอ่ะเรามาดูตารางวันของ วันพฤหัสก็คือวันพรุ่งนี้นะครับว่า อ่ามันเป็นยังไงนะ มันเป็นยังไง อืมนี่คือตารางวัน ของวันพฤหัส คือวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่ง พรุ่งนี้เป็นวันพฤหัสที่สิบหกมีนา นะครับที่สิบหกมีนา อืม แล้ว <coughs> เป็นแรมสิบค่ำนะครับพรุ่งนี้แรมสิบค่ำเดือนสี่ ซึ่งก็ตารางของ ข้างแรมก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับ อ่าข้างขึ้นก็จะฝั่งนี้ส่วนอ่าตารางของ ประจำวันของอ่าวันพฤหัสก็จะเป็นตรงนี้นะครับ เออ คราวนี้ <coughs> เวลาเราจับตัวเลข จับตัวเลขนะฮะ เราจะสังเกตหลายๆงวดที่โกอีฟเอามาคุยกับพี่ๆเรา ตารางตัวเลขของ กำลังวัน ข้างขึ้นหากหวยออกข้างขึ้นเนี่ยโดยมาก ตาราง จะออกตามตาราง ตรงนะครับส่วนเวลาหวยออกแรมจะออกข้างขึ้น สังเกตกันไหมครับ นะสังเกตกันใช่ไหมอ่าคราวนี้เราลองมานั่งคุยกันเกี่ยวกับตัวเลขของเอ่อ ตัวเลขของวันพฤหัส เราลองจับคู่มาก่อนเนาะโกอีฟจะจับคู่มา อ่าดังนี้นะฮะจะเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันนะครับ อืม แป๊บหนึ่งฮะ อ่า เรามานั่งคุยกัน เกี่ยวกับตัวเลขของตารางวันพรุ่งนี้นะฮะ อ่ะ ตัวเลขขอใช้อนุญาตใช้หมึกสีเขียวเลยนะฮะ เพื่อจะได้แตกต่างนะครับ มันจะมี ศูนย์หนึ่ง ก็อีฟให้ ศูนย์หนึ่ง ไว้เลยนะครับ ศูนย์หนึ่ง อ่า ตอนนี้ก็ ศูนย์หนึ่ง อ่ะ ให้เลยฮะ เป็นข้างแรม ศูนย์สอง ไม่ต้องตกใจนะฮะ ก็เหมือนเดิม เราจับวินกันก่อน เสร็จแล้วเรามาเน้นว่าจะน่าจะเป็นตัวไหนนะครับ อ้าว ศูนย์ สาม นะครับ เป็น ศูนย์ สาม โกอีฟให้ตารางประจำวันเป็น ศูนย์ สี่ อีกตัวหนึ่งนะครับ เออ นะครับ เออ เป็น ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า นะครับ ศูนย์ ห้า อ่า นะ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด อ่า ไม่ขาดนะ ไม่ขาดนะครับ ศูนย์ เก้า เออ จับวินอย่างนี้ก่อนนะ จับวินอย่างนี้ก่อน เสร็จแล้วเรามาดูอีกทีว่าความน่าจะเป็นของตัวไหนนะครับ อ่ะ ต่อ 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 อย่าพูดเยอะ ไม่พูดเยอะนะฮะ พูดเยอะแล้วเดี๋ยวจะลงคลองนะ อ้าว เป็น ศูนย์ สาม นะ นี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง นะครับ แล้วก็ หนึ่ง สี่ นะ ไม่เยอะฮะ ตัวนี้นะครับ อ่ะ เราก็ตัดตัดความน่าจะเป็น เป็น หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า อ้าว นั่นตกไปนะ ห้า ครับ อ่า หนึ่ง เก้า นะครับ อ่า หนึ่ง เก้า อ่า ยาวเลยครับ ยาว ตอนนี้ <coughs> หนึ่ง เก้า นั่นนะ ตกเนาะ ข้ามไปข้ามมา ไม่เป็นไร ยังอยู่ในหมวดของมันอยู่เนาะ อ่ะ เราก็ยังคุยตรงนี้อยู่ อ่ะ ต่อไปเนาะ โกอีฟจะให้เป็น สามแปด นะครับ สามแปด เออ จับตรงไหน ตรงนี้เลย ตรงนี้คู่กับตารางประจำวันนะครับ สามแปด สามเจ็ด ได้ไหม อ่ะ เดี๋ยวค่อยเราให้เป็น เจ็ดสาม อ่า เดี๋ยว โกอีฟจะเตลิดเอา จะงงนะฮะ อ่ะ ไปตามลำดับดีกว่านะครับ ให้เป็น หกสอง ก่อนนะครับ หกสอง ลดมาจาก ห้าสอง จากเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้ว ลองกลับไปดูเป็น ห้าสอง นะฮะ ห้าสอง แล้วก็เพิ่มไปเดินหน้าไปหนึ่งแต้ม อย่างละหนึ่งแต้มนะครับ แล้วอย่าลืมนะฮะ เดินหน้าไปหนึ่งแต้ม เป็น หกสาม นะครับ เดิน หกสาม อืม นะ แล้วต่อไป โกอีฟโดดเลยเป็นเจ็ด เจ็ด เจ็ด สองข้างแรมนะครับ ไม่งงนะไม่งงนะ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่างงนะฮะ ดูไปเรื่อยๆนะครับ เจ็ดสี่ต่อเลยเจ็ดสี่เจ็ดเนี่ยข้างนี้เจ็ดสี่ประจำประจำวันนะครับ อ่านะครับเจ็ดสี่แล้วตรงนี้ อ่ะเขียนตรงนี้ดีกว่านะครับ เป็นให้เป็นเจ็ดเจ็ดเออ นะครับ เจ็ดเจ็ดต่อเลยเจ็ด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 แล้วเป็น เก้าสี่ นะครับเก้าสี่ เออ นะครับ อืม ตรงนี้ เออโกอีฟมองอะไรข้ามไหมมองช็อตข้ามนะฮะ มองช็อตข้าม เป็นเก้าสองเนาะ เออ นะครับ เก้าสองนะครับเก้าสองซึ่งยังอยู่ในตารางของ อ่าตารางวัน นะครับเป็นตารางประจำนะครับประจำอ่ะต่อต่อครับต่อ อ่ะตรงนี้เป็นเจ็ดเจ็ดไปแล้วเนาะอ่าอย่างนี้อ่า จะลืมไหมนี่เป็นเก้าห้าเนาะ ตรงนี้ อืมนะครับเก้าห้าก็จับเลขบนบวกเลข ล่าง นะครับ เลขบนเอ่อ ข้างขึ้นกับข้างแรมเออโกอีก็จะงงๆเองก็จับทะแยงเวลาเรามันมาอยู่ด้วยกันนะครับเลขเก้าก็จะอยู่ตรงนี้ตัวแทนตัวของเลขหนึ่งแล้วก็ มาแทนคู่เป็นเลขห้านะครับตัวเลขห้าก็จะเป็นแทนเลขสามนะครับโอเคตามนี้หรือถ้าจับตารางประจำวันก็จับขึ้นอย่างนี้คู่กันอย่างนี้ก็ได้นะอ่านะ อ่าเอามาต่อ ทีนี้เราลองมาจับ สามตัวดู นะครับจับสามตัวดู อ่า โกอีฟจับเอาตัวนี้ก่อนเลยนะ อ่ะอย่าช้านะ ช้าเดี๋ยวเสียเชิงนะเป็นห้า เก้า สองดีไหมนี่โกอีฟให้ตัวนี้ก่อนเลยครับ อืมไม่ผิดนะ ห้าเก้าสองห้า เมื่อเป็นห้าเก้าสอง โกอีฟเดินหน้านิดนึงเนาะ เป็น อืม อ่ะเดี๋ยวขีดนิดนึงห้า หก ห้าหกนะห้าหกแปดเออนะ นี่ อืม นะครับขยับนิดนึงละกันไปไปไปต่อ หกห้าเจ็ดนะครับ อืม หกห้าเจ็ด อ่ะแต่ ทะแยงขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย นะอ่าต่อทีนี้ <coughs> เราดูจากตาราง ก็เป็นหนึ่ง สามนะครับ เอารวมกันกับตัวบนเนาะเอาตัวบนอ่าหนึ่ง สาม แปด เออ ตัวชิดไปไหม ไม่ชิดนะดูได้นะครับดูออกพื้นที่น้อยใช้สอยอย่างประหยัดจ้า นะครับอ่าต่อไปโกอีฟให้เป็นแปดเจ็ดสี่ อ่าครับ อืม ห้าหกแปด แล้วก็ห้าเก้าสองแปดเจ็ดสี่อ้าวละทีนี้เป็นศูนย์เจ็ด สี่อ่าเห็นไหมฮะศูนย์เจ็ดสี่นะครับ ศูนย์เจ็ดเจ็ดอ่าโกอีฟให้เบิ้ล มอง มองเบิ้ลนิดนึงศูนย์เจ็ดหนึ่งเนาะ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ครับ แล้วก็ สี่ อ่าสี่นะครับหนึ่งเจ็ดไหม สี่อ่า หนึ่ง อ่ะ หนึ่งเจ็ดนะครับผม เป็นหกสามเออแปดหกสาม แปดหกสาม หกศูนย์เจ็ด นะครับ สาม ศูนย์ เจ็ด แน่ ตรงนี้โกอีฟให้เป็นสี่ศูนย์เจ็ดเออ นะครับผม อืมมีเพิ่มเติมไหมจากนี้ อ่ะบางคน มองเดี๋ยวโกอีฟจับให้นะครับ อืม เป็นอะไรดีเก้า เก้าศูนย์หก ก็เก้าศูนย์เจ็ดนะครับ เก้า ศูนย์ เจ็ดเออนะ แล้วก็เก้า โอ้ยเนาะศูนย์หกอ่า นะ อ่ะมาละมาหลักเก้าแล้วเก้าหนึ่งหกได้ไหมเก้าหนึ่งหก หนึ่ง หกนะครับอืมเก้าหนึ่งหก อ่ะมันมันมาขนาดนี้แล้วเนาะครับเนาะเออนะ ศูนย์อะไรดี ศูนย์หนึ่งหกได้ไหม เออนะครับ ศูนย์หนึ่งหกเก้าหนึ่งหกอ่า อ่า อืมมาเบิ้ลตัวอื่นแล้วเนาะ มันมาหก ตัวก็อีฟลดให้นิดนึงเนาะเผื่อเผื่อจะหมานใครเห็นยังไงก็ ลองตัดไปเล่นดู หรือจะเล่นศูนย์ห้านะครับอ่ามาเรามาฟันธงกันนิดนึงเรามาลุ้นกันว่า ของโกอีฟจะออกอะไรให้เหมือนเดิมหรือเปล่า นะครับ อ่า โกอีฟจะขีดอย่างนี้เนาะถ้าขีดล่างก็ขีดยังไงนั่นไง แล้วโกอีฟก็ตกไปหนึ่งตัวนะครับ อืม ขอโทษทีนะโกอีฟขอเพิ่มแต้ม เดินแต้มหน้าไปหนึ่งตัว นะครับผม นะเออนี่ เป็นอย่างนี้เรามาเราลองมา ชี้ขาดกันนิดนึงว่า อะไรพึงน่าจะเป็นเนาะ สำหรับโกอีฟงวดนี้ อ่ะ สำหรับ เราขีดอย่างนี้ไว้เป็นล่างแล้วกัน นะเป็นล่าง เรามาลุ้นกันนะ ศูนย์หนึ่ง นะ ศูนย์หนึ่งส่วน ขีดมาบนไหม จะมาบนไหมเออเรามาลุ้นกันนะฮะ จะมาบนไหมศูนย์สาม อ่ะศูนย์หกโกอีฟให้ไปล่าง นะครับโกอีฟให้ไปล่าง นะครับ อ่า ส่วนอีกตัวหนึ่งที่หล่นไป เดี๋ยว ศูนย์เจ็ดมีในโพยศูนย์เจ็ดนะฮะ อ่า ศูนย์เจ็ดโกอีฟให้ขึ้นบน นะโกอีฟให้ขึ้นบนนะครับตัวนี้ เออ จะเลอะหน่อยๆแล้วนะ <laughs> ส่วนศูนย์เก้าโกอีฟให้ลงล่างนะครับ ให้ลงล่างแล้วเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้ครับ การลุ้นของโกอีฟ จะปัง หรือเปล่านะครับเออนี่ เออครับ อืมสองตัวนี้ ขึ้นบนไปเลยครับ อืม อืม อ่าสำหรับท่านใดเห็นยังไงอ่า ก็ลองมามา จับไปกันนะ ไม่เฉพาะว่าโกอีฟจับแล้วจะถูกทั้งหมดนะบางคนชอบหรือไม่ชอบ ก็ลองจับไป ใส่กัน ถูกใจตัวไหนก็จับไปนะครับ อ่าส่วนสามตัวโกอีฟ อ่าหนักตัวนี้นะหนักตัวนี้นะ อ่ากลุ่มนี้ อ่า ยังยังจริงใจอยู่ยังจริงใจอยู่ ไม่กระโดดไปไหน นะครับ นะ โกอีฟยังให้อย่างนี้อยู่ อืม สามตัว ส่วนสามตัวโกอีฟให้อย่างนี้ถูกใจ เอฟ ซี ท่านไหนไหม นะครับถูกใจก็จับไปเล่นซื้อไปซื้อหากัน นะครับสำหรับพรุ่งนี้เสร็จแล้วเรามารุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับถูกใจไม่ถูกใจเรามานั่งคอมเมนต์กันครับว่าน่าจะเป็นแบบไหน อ่า เอฟ ซี ท่านไหนมองเห็นยังไงตัวเลข ชุดล่างเป็นยังไง อันนี้จะเป็นข้างแรมนะครับ ข้างแรมของเราเป็นอย่างนี้นะครับ อืม แล้ว เอฟ ซี มองเห็นแตกต่างจากโกอีฟยังไง คอมเมนต์กันมาครับผม แล้ววันนี้นะฮะ ยังไงก็ขอให้ท่านทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก่อนจากการ อี พี นี้นะฮะ ขอรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แนะนำเพื่อนมาฮะ มากดติดตามให้ช่องโกอีฟเยอะๆนะครับผม จะขอบคุณไว้ล่วงหน้านะครับผม เอาละครับผม ขอให้ท่านโชคดีมั่นหมานทุกท่าน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีสุขภาพแข็งแรงทุกท่าน สวัสดีครับผม